สวัสดีครับ วันนี้มีอะไรมาฝากเด็ดๆ วันนี้ผมมีเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ จังหวัดระยอง รุ่นเจริญพรสัตตมานะครับ ปีห้าแปด ปีห้าแปดนะครับ พอดีผมได้กล้องมาใหม่ เพิ่งได้มาหมาดๆวันนี้นะครับ รุ่นนี้จะต่อคดอยู่ใต้ฐานนะครับ อาจจะมองกล้องนี้อาจจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวลองลองดูว่าจะเห็นไหมนะครับ นี่ครับต่อโค้ดสองเจ็ดนะครับ อาจจะถ่ายไม่ค่อยฝีมือเท่าไหร่แต่ก็พยายามถ่ายให้ดูนะครับ นี่ต่อโค้ดนะครับ หลวงปู่ทิมเจริญพรสัตตมาสปีห้าแปดนะครับ เห็นไหมครับ เลขตอกเลขที่ระดับองค์ตอกอยู่ใต้ฐานนะครับ เจริญพรสัตตมาสนะครับ ปีห้าแปด อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเนื่องจากงบน้อยไม่ค่อยมีตังค์ซื้อนะครับนี่อาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากงบน้อยครับ จะเริ่มมัวๆแล้วละเออทกโคดเห็นไหมครับพี่โคดเดี๋ยวเรามาวางกล้องแล้วก็มาดูด้านหลังกันนะครับ รุ่นนี้ เจริญพรสัตตมาสอันนี้ด้านหลังนะครับ ปีสองห้าห้าแปดนะครับ อาจจะท้อนแสงนึงกันเนื่องจากงบประมาณน้อยนะครับ ถ่ายเองจับเอง มือใหม่ครับมือใหม่สองห้าห้าแปดนะครับ เจริญพรสัตตมาสนี่อยู่กับผมมาประมาณเจ็ดแปดปีแล้วครับห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณห้าหกเจ็ดปีเนี่ยนะครับ อยู่กับผมมาองค์นี้ ปีห้าแปดนะครับ นี่นะครับ ปีสองห้าห้าแปดงั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับ